สวัสดีค่ะคุณผู้ชมฟาร์มโชคชัย Channel นะคะตอนนี้นะคะมิดี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของฟาร์มโชคชัยนะคะตั้งอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะภาพบรรยากาศนะคะรอบๆของมิดี้นะคะก็คือยังอยู่ที่เดิมนะคะบริเวณที่เราเคยปลูก ต้นแตงโมเนี่ยเคยเกิดขึ้นนะคะซึ่งเหตุการณ์นะคะมหาอุทกภัยน้ำท่วมนะคะในปี 2554 ปีที่แล้วนะคะก็คือบริเวณตรงนี้ค่ะเคยมีต้นไม้มาก่อนหน้านั้นนะคะเราเพาะปลูกเอาไว้แล้วก็หลังจากที่เหตุการณ์น้ำท่วมปุ๊บเนี่ยค่ะต้นไม้เหล่านั้นก็ได้เสียชีวิตไปนะคะแล้วต่อมานะคะก็มีแตงโมนะคะเกิดขึ้นหลังจากที่น้ำท่วมได้ลดน้ำลงแล้วเนี่ยค่ะแตงโมก็เกิดขึ้นมาใหม่นะคะซึ่งตอนนี้ค่ะทำให้เราได้ทราบว่าผลแตงโมนะคะที่ออกมากับดินที่เกิดกับน้ำท่วมเนี่ยสามารถให้รสชาติที่หวานนะคะแล้วก็ผิวแตงโมเนี่ยสดใสนะคะแล้วก็บริเวณในแตงโมเนี่ยเนื้อแตงโมจะมีสีแดงสดนะคะซึ่งในการวิเคราะห์เบื้องต้นเนี่ยค่ะทำให้เราทราบว่าดินดีจริงนะคะเราก็เลยได้นำเมล็ดพันธุ์อื่นๆนะคะเข้ามาปลูกในพื้นที่นี้ทดแทนนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราเคยมีอยู่นะคะก็ มีหลายชนิดเช่นเดียวกันนะคะซึ่งขออุบไว้ก่อนนะคะกับคุณผู้ชมว่าจะมีอะไรบ้างนะคะซึ่งตั้งแต่วันที่เราตัดแตงโมครั้งสุดท้ายไปอะค่ะใช้เวลาประมาณ30วันเท่านั้นนะคะก็เกิดขึ้นเป็นต้นไม้บริเวณรอบๆของมินดี้นะคะคือคุณผู้ชมจะเห็นว่า ต้นไม้เหล่านี้ใช้เวลาปลูกแค่30วันเท่านั้นนะคะผลผลิตนะคะผลของต้นไม้ต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มออกกันละ เรียกได้ว่า ถ้าคุณผู้ชมมีพื้นที่บริเวณหน้าบ้านเนี่ย ใน30วันก็จะมีพืชสวนครัวให้คุณผู้ชมได้เก็บมารับประทานเช่นรับประทานกับน้ำพริกนะคะเป็นผักปลอดสารพิษนะคะให้คุณผู้ชมได้ รสชาติก็จะดีมากเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะมิดี้จะมาเฉลยแล้วกันว่า เมล็ดพันธุ์ที่เอามาปลูกหลังจากต้นแตงโมที่เรานำเสนอไปเนี่ยมีชนิดไหนบ้างนะคะแล้วก็ผลของมันกับดินนะคะที่ปลูกในฟาร์มโชคชัยตั้งอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตตรงนี้ มีเรียกได้ว่าให้ผลผลิตที่ดีแค่ไหนนะคะเราจะมาตัดและเก็บผลผลิตให้คุณผู้ชมดูกันในคลิปหน้านะคะยังไงคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมนะคะที่ฟาร์มโชคชัย Channel นะคะหรือที่ Facebook นะคะฟาร์มโชคชัย1957นะคะ ตามเกษตรกรดีๆอย่างเรานะคะฟาร์มโชคชัยยินดีนำเสนอต่อคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ